อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอีกแล้วค่ะ แม่สมศรีมาพบปะ <laughs> พูดคุยกับเพื่อนๆ อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อนี้อยากจะมาเว้า อยากจะมาพูดเรื่องในอดีตในอดีตส่วนตัวของตัวเองนะคะ มี เอฟ ซี ถามว่าแต่ก่อนเฮ็ดงานอีหยังเฮ็ดงานอีหยังเป็นหยังคือได้มาอยู่เมืองนอก อยากจะมาเท้าความเด้อพี่น้องค่ะเท้าความเท้าความหลังละลึกความหลังเนาะพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะจะไปฟังเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ อ่าเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยค่ะมื้อนี้กลับมามากับสายฝนเด้อพี่น้องค่ะอาจจะมีเสียงฝนปล่อยๆเนาะนี่แหละค่ะข่อยกันนั่งอยู่มุมหลังบ้านข่อยคือเก่าแหละค่ะพี่น้องค่ะทางนอกกะฝนตก เข้าเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะเข้าเรื่องเนาะก่อนที่จะมาอยู่เมืองนอก แต่ก่อนเฮ็ดงานอีหยังแต่ก่อนเฮ็ดงานแม่สมศรีอ่าทำงานอยู่ที่ บริษัทหนึ่งเก่าจะบอกเอ่ยนามเพิ่นว่าเป็นบริษัทอีหยังเนาะแต่ว่าจะบอกว่าอยู่ขอนแก่นเป็นบริษัทที่ขายเกี่ยวกับเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างสากกระเบือยันเรือรบทุกชนิดเด้อพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะแม่สมศรีกะเฮ็ดงานอยู่นั่น แต่ก่อนที่แม่สมศรีจะเฮ็ดงานอยู่นั่นแม่สมศรีกะมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ บ้านที่แม่สมศรีอยู่คนที่เขาอุปการะแม่สมศรีนั่นนะคะคนที่เขาอุปการะเลี้ยงดูส่งเสียให้แม่สมศรีได้เล่าเรียน อ่าอุปการะเลี้ยงดูสั่งสอนแม่นบ่ค่ะให้แม่สมศรีได้เป็นแม่สมศรีในซุมื้อนี้แม่นบ่ค่ะนี่แหละค่ะอยากจะมาเอ่ยนามอยากอยากจะมาระลึกความหลังนั่นนะคะพี่น้องแต่ก่อนก่อนที่จะได้ไปเฮ็ดงานอยู่ อ่าอยู่บริษัทที่ว่าบริษัทขายเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะแม่สมศรีก็จะจะเฮ็ดงานอยู่ที่ร้านขายหนังสือพิมพ์ จะรับส่งหนังสือพิมพ์ทุกวันเด้อพี่น้องคะเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์อยู่เจ็ดปีเด้อพี่น้องคะ ส่งหนังสือพิมพ์นี่ส่งทุกมื้อเลยเด้อพี่น้องคะมีมอเตอร์ไซค์ห้าง มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เอิ้นว่ามอเตอร์ไซค์ อาร์ ซี มอเตอร์ไซค์ห้างเด้อพี่น้องคะขี่วนอ้อมขอนแก่นนั่นแหละค่ะขี่วนส่งหนังสือพิมพ์ตอกซอยใดนี่ แต่ก่อนนี่แม่สมศรีฮู้จักเบิดเด้อพี่น้องเว้าอีหลีว่าเป็นขาเลาะแม่นบ่ค่ะนั่นแหละค่ะเป็นขาเลาะเพราะว่าเฮาเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์เนาะเฮาก็ซอกแซกไปบ้านนั่นบ้านนี่ไปตามตอกตามซอยเนาะเพื่อจะไปส่งหนังสือพิมพ์นั่นแหละค่ะ เป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์สมัยก่อนก็ยังบ่ทันโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตก็ยังบ่บูมเท่าซุมื้อนี้เนาะหนังสือพิมพ์ก็ขายดีพวกนวนิยายออกมาทุกอาทิตย์แม่สมศรีจะฮู้เบิด ฮู้เลยว่าอาทิตย์นี้หนังสืออีหยังจะออกแน่รายปักษ์รายเดือนรายสัปดาห์นี่แม่สมศรีจะฮู้เบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือพิมพ์เฮาก็จะฮู้เบิดเนาะว่าหนังสือ เกี่ยวกับอิหยังมันก็จะรวดเร็วทันใจเด้อพี่น้องเฮาจะได้รับรู้ข่าวสารบ้านเมืองตลอดเด้อพี่น้องแต่ว่าพอมาถึงปลาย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 ที่ข่อยฮู้จักกับพ่อใหญ่นี่ช่วงที่ สองพันเก้า เนาะโอ้แม่นสองพันแปดเออสองพันแปด สองพันเก้าช่วงนั้นร้านหนังสือก็จะซบเซาเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็กำลังเข้ามาเนาะก็จะซบเซาแล้วก็จะ พกพาอ่ามันเขาเอิ้นว่าอิหยังกะ จากขายได้จากหน้ามือเป็นหลังมือเด้อพี่น้องค่ะเศรษฐกิจก็ค้ำดาวลงนั่นแหละค่ะเป็นให้โอ้ยได้ยินเสียงฝนบ่คะพี่น้องค่ะบ่ต้องใส่ดนตรีเลยค่ะมีเสียงฝน <laughs> มีเสียงฝนเลยค่ะนั่งอยู่มุมหลังบ้านเนาะข่อยเว้าถึงไหนข่อยก็สิงงแล้วนี่ค่ะนี่แหละค่ะชีอันแม่สมศรีก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเว้าก็สิหลงคำเว้าเจ้าของเพราะว่าเฮาบ่มีเฮาบ่มีสคริปต์เนาะอยากจะมาถ่ายทอดออกไปเนี่ยแหละค่ะเฮ็ดงานอยู่บริษัทที่ว่าแม่สมศรีเฮ็ดงานอีหยังก่อนที่จะมาพ้อพ่อใหญ่เนาะทำงาน บริษัทขายเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเฮาก็เฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศเด้พี่น้องเฮ็ดงานดีพร้อมเด้พี่น้องค่ะอยู่ในอยู่ในออฟฟิศเลยแต่ว่าก็เฮ็ดก็บ่มีว่าหน้าที่ประจำก็เริ่มเริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่อยู่เป็นอยู่ใน store เด้อพี่น้องเฮ็ดแบบว่า เริ่มออกมาจาก คือจังว่าเจ้านายเพิ่นใส่อิหยังเฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างเฮาเฮ็ดได้หน้าที่ออกบิลบ่ว่าออกบิลไปธนาคารไป ไปส่งบิลไปวางบิลกรอกเอกสารอัน เอกสารวางบิลอิหยังเฮารู้จักเบิดเด้อพี่น้องค่ะสมัยนั้นเฮารู้จักเบิดนั่นแหละค่ะ ชีวิตก็ผกผันเนาะผกผันเพราะว่าหยังเพราะว่าก็มาพ้อกับพ่อใหญ่นี่แหละค่ะนี่ล่ะอยากจะมาเว้ามาบอกนี่แหละค่ะพอมาพ้อกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่ก็งึดคือกันเพราะว่าตอนที่เจอกันน่ะพ่อใหญ่ก็ พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่าป๊าดผู้นี่เป็นผู้น้อยๆคือเฮ็ดงานได้คือเฮ็ดงานได้หลายอย่างแท้แม่นบ่ค่ะเพราะเฮาก็เทิงแล่นส่งหนังสือพิมพ์ยามมื้อเช้านี่ก่อนเฮาจะมาเฮ็ดงานเฮามีงานประจำอยู่เด้อพี่น้องที่ว่าเฮ็ดงานในออฟฟิศที่ว่าเฮ็ดงานขายเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างก่อนเฮาจะมาเฮ็ดงานเฮาก็ต้องไปรับหนังสือ จากร้านใหญ่เอาไปให้ร้านที่เฮาขายอยู่อะค่ะเอาไปให้น้านั่นน่ะค่ะเอาไปให้น้า พอเวลารอบบ่ายมันจะมีหนังสือออกเวลาพักเที่ยงเฮาก็ เฮาก็ขอเขาเอิ้นว่าอิหยังเฮาก็ ช่วงเวลาเฮาพักเที่ยงแม่นบ่คะเฮาก็ออกไป ออกไปเอาหนังสือจากร้านใหญ่เอาไปให้ร้านน้อยร้านที่เฮาเป็นที่เฮาขายย่อยนั่นน่ะค่ะพี่น้องคะพ่อใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าป๊าด เป็นหยังคือแบบว่าคือต้องเฮ็ดงานหลายขนาดนี้เงินเดือนก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเงินเดือนสมัยนั้น <laughs> คันบอกมาน่ะสิตกใจเด้อค่ะ ห้าพันห้าร้อย แม่นบ่ค่ะ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ถึงบ่เนาะ ห้าพันห้าร้อย ประมาณ ห้าพัน หรือ ห้าพันห้าร้อย อย่างประมาณนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะช่วงที่สมัยเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นค่ะพี่น้องพ่อพ่อใหญ่เพิ่นเห็นเนาะชีวิตก็ผกผันเนาะดวง ดวงก็จากหน้ามือเป็นหลังมือเพิ่นก็บอกว่า อ่าอยู่น่ะอยู่บ่ต้องเฮ็ดงานหนักขนาดนี้แล้วเด้ออยู่ไปอยู่กับฉันได้เลย ฉันจะ ดูแลอยู่ฉันจะเลี้ยงอยู่เองคือคือเพิ่นก็ โอ้ยเว้ามาแล้วคันเว้าถึงอดีตก็จังซี่แหละพี่น้องน้ำตามันก็ <laughs> มัน มันตื้นตันน่ะนะพี่น้องพอพ่อใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าป้าอยู่คือเฮ็ดงาน ผู้น้อยๆนึงคือเฮ็ดงานหนักแท้ เพิ่นก็เพิ่นก็อ่ามาเว้าว่าเอออยู่แต่งงานกับฉันซะฉันขออยู่แต่งงานอย่าฉันจะ อยู่ออกจากงานเด้อฉันจะรับเลี้ยงอยู่เอง นั่นแหละค่ะมันเฮ็ดให้ชีวิตแม่สมศรีได้พลิกผันจากที่ว่าเป็นสาว <laughs> เป็นสาวส่งหนังสือพิมพ์เนาะเด็กน้อยแก่นๆจากส่งหนังสือพิมพ์ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าชีวิตมื้อหนึ่งสิได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะมันเป็นเคิ่นว่าอีหยังพรหมลิขิตเนาะเฮาก็บ่เคยคาดหวังได้ว่า เฮาก็บ่เคยคาดหวังได้ว่า วันหนึ่งจะมีเคิ่นว่าอีหยังจะมีคนขี่ม้าขาวมามาช่วยชุบชีวิตเราให้ <laughs> โอ้ยพี่น้องคะบ่ฮู้ว่าสิบอกคำใดเนี่ยค่ะอ่า พอตกลงออกจากงานเด้อพี่น้องตกลงออกจากงานก็เฮ็ดเรื่องก็เฮ็ดเรื่องนี่ก็โดนอยู่เด้อพี่น้องจนว่าจะได้ จนว่าจะได้เดินทางมา มาที่อังกฤษนั่นแหละค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นชีวิตเป็นชีวิตในอดีตที่แม่สมศรีอยากจะมาถ่ายทอดอยากจะมาบอกมาบอกออกไปเนาะว่าแต่ก่อนนี่ก็ลำบากคือกันค่ะพี่น้องคะ ทุกคนแหละค่ะพี่น้องคะบ่ เราไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเนาะเราก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเนาะพี่น้องคะจนว่าเราจะได้ จะได้มา ถึงฝั่งเนาะตอนนี้ก็ก็ยังบ่ทันถึงฝั่งเนาะค่ะชีวิตก็ยังมีอหย่างที่ต้องเรียนรู้กันต่อไปเนาะพี่น้องคะนี่อยากจะมาเว้ามาบอกเนาะพี่น้องบางทีก็เว้าวกวนไปวกวนมากกับฟังคือเก่าเด้อพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากแม่สมศรีด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่สมศรีต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ